สวัสดีครับ อันนี้เป็นคลิปแรกเลย เราจะมาแนะนำกันว่า Package A เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็มันดีอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ ของแถมอันแรกที่เราจะได้รับก็คือ Digital Name Card อันนี้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นนามบัตรทางธุรกิจของเรานะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้เนี่ยถ้าเปลี่ยนรูปเป็นรูปเราก็จะเป็นรูปเราเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะบอกวิธี แต่ตอนนี้อธิบายนิดนึงว่า Package A เนี่ย จะประกอบด้วยเพจ6เพจนะครับ ใน 6 เพจเนี่ยนะครับผมจะให้ดูว่า จะมีเมนู B1 กับ B2 เป็นหลักนะครับ B1 คือสิ่งที่ผมทำไว้ให้แล้วทั้งหมดเนี่ยนะฮะ มี sales page ของหมอนรองกระดูกของกรดไหลย้อน และของการ recruit คนเข้ามาร่วมทีม แต่ให้ดูนิดนึงแล้วกันนะครับเนี่ยนะครับผมทำไว้ให้นะครับเอาไปใช้ได้เลย แต่การจะใช้ตรงนี้เนี่ยนะครับให้เน้นไปที่ว่า เป็นกลุ่มผู้มุ่งหวัง ที่ต้องการรายละเอียดเยอะ มากกว่าจะใช้ sales page นี้ปิดการขาย เพราะอะไรครับ เพราะผมจะมี sales page สำหรับปิดการขายโดยเฉพาะอีกทีหนึ่งแต่ sales page เนี่ยมันเป็น sales page ที่เราไว้สื่อสารว่าของของเราเนี่ยนะครับมีคุณภาพและรายละเอียดเยอะที่จะสื่อกัน ถ้าให้เราส่งเป็นภาพเนี่ยมันจะมั่วนะครับ ถ้าส่งเป็นเพจแบบนี้ เราเรียบเรียงไว้แล้ว ช่วยปิดการขายช่วยในการตอบแชทได้ดีมากๆเลย อันนี้เป็น Recruit Page นะครับ เดี๋ยวเอารูปผมออกก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะมีปุ่มแตะเนี่ยนะครับ แตะไปปุ๊บเนี่ยลบ section นี้เพิ่ม section ใหม่ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในคู่มือแล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นใน B2 เนี่ย ใน B2 อันนี้ที่ผมทำกันไว้เนี่ยก็คือ ของใครของมันและ 6 เพจเนี่ยทุกคนทำได้อิสระเลยนะครับ อย่างเงี้ย อันนี้ ที่ทำไว้ก็คืออิสระ ไม่เกี่ยวกับของเรานะครับ ทุกคนก็แยกกันทำผมทำไว้ให้ 6 เพจเลยนะครับ 6 เพจนี้เนี่ยเราจะใช้กับสินค้าอะไรก็ได้นะครับ นอกจากกระดูกกับกรดไหลย้อนแล้ว สินค้าอื่นๆ หรือสินค้าที่เป็นธุรกิจอื่นของเราก็เอามาสร้าง sales page ใช้ได้เหมือนกัน ผมทำไว้ให้เล่นเองสัก 6 เพจโอเคไหมครับ คราวนี้เราย้อนกลับไปนะครับ ในหน้านามบัตรเนี่ย นะฮะในหน้านามบัตร ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นนามบัตรของเรานะครับ มันจะมีความสำคัญอยู่ 2 จุด จุดแรกก็คือรูปนะครับ จุดที่ 2 ก็คือเรื่องของ contact ต่างๆ เช่นเบอร์โทร Line OA นะครับ หรือว่าอีเมล แล้วก็ Facebook Page พวกนี้เราต้องเปลี่ยนเป็นของเรานะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวลาที่เราเอาสัญลักษณ์พวกนี้นะครับ อย่างเช่น Line หรือว่าโทรด่วนเนี่ย มันจะมาเรียกข้อมูลจากหน้านามบัตร เห็นไหมครับ มันเป็นวงจรเดียวกัน ส่วนรูปเนี่ยนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับ ลองเลือกรูปสวยๆอ่ะตรงนี้ผมยกตัวอย่างเล่นๆนะครับ ผมเปลี่ยนไปแบบเนี้ย รูปที่เราเปลี่ยนก็จะมาตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยนเป็นรูปเราที่สวยๆหล่อๆยืนเท่ๆนะครับ ก็ได้ ตอนนี้เราเริ่มรู้แล้วนะครับว่า ในองค์ประกอบแรกนะครับ โครงสร้างมันเป็นแบบนี้ คราวนี้เรามาดูในรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะครับ ส่วนที่จะโชว์ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Ultimate Academy นะครับ ผมแตะเข้ามาเนี่ยจะขึ้นมาเป็น Ultimate Academy นะครับทำไมต้องทำ Academy ขึ้นมา คือถ้าเราทำ sale page ขายธรรมดามันก็ง่ายๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าการที่จะทำให้ sale page เป็นพรีเมียมเนี่ย คุณจะต้องมีตัวช่วยเยอะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณต้องการยอดขายที่สูงขึ้น คุณจะต้องมีการพัฒนา sale page ของคุณด้วยนะครับ แล้วก็คุณอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นในนี้เนี่ยจะเป็นคู่มือนะครับ เป็นคู่มือใน A4 เนี่ยจะสอนคุณในแต่ละเรื่องเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ผมให้ดูตรงคู่มือสักนิดหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ คือเราทำความเข้าใจกันแบบกันเองแล้วกันนะฮะ เนี่ยมันจะมีปุ่มให้เราเข้าห้องเรียนนะครับ พอเราเข้ามาห้องเรียนเราแตะที่ภาพนี่ปุ๊บนะครับ จะมีบทที่ 1 ถึงบทที่ 6 นะครับ เนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็จะสอนทั้งหมดนะครับ ว่าอะไรมันเป็นอะไรนะฮะ อย่างผมยกตัวอย่างคู่มือ A4 อย่างเงี้ยนะครับ เรื่องตั้งแต่การปรับแต่ง sale page ที่ผมทำไว้ให้นะครับ แล้วก็ปรับแต่ง sale page ที่คุณจะต้องทำเองทั้งหมดอีก 6 sale page ที่ผมทำไว้ให้ หรือว่าเรื่องของการใส่ Line OA นะคือมันมีแบบให้เลือกเยอะ เรื่องของการ branding ตัวเองเนี่ยคุณจะต้องทำ Canva เป็นบ้างนะครับ หรือว่าถ้าไม่เป็นเลยผมก็จะมีกรอบแบบที่คุณไม่ต้องทำ Canva เป็นให้อีกนะครับ ถ้าคุณจะทำ Canva คุณก็ต้อง remove background เราก็มีลิงก์ต่างๆ ให้คุณไป remove นะครับ หรือว่ามีการย่อลิงก์ต่างๆ เวลาที่คุณจะส่งลิงก์ให้ใครอย่างเงี้ยนะครับ เรื่องต่างๆเนี่ยจะมีมากขึ้นอีกนะครับในการทำ sale page ให้เป็นพรีเมียม อันนี้ผมเพียงแค่ยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้เราพอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่านี่คือ Academy หลังจากนั้นนะครับให้คุณเดี๋ยวเราย้อนกลับมาในหน้านี้นะครับ เมื่อกี้นี้นะครับ ส่วนที่มันเป็น Academy ต่อมาเนี่ย อันแรกนี่เป็น Pack A นะครับ ซึ่งก็โอเค ถ้า Pack A ซื้อเองก็จบไปเลยนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับสำหรับพวกเราก็ยังมีตรงนี้ให้ใช้อีกนะครับ อย่างเช่นการตอบแชทนะฮะ อย่างเช่นเรื่องของการทำภาพที่จะ branding ตัวเองต่างๆนะครับ การทำคลิปรีวิวนะครับ เรียกว่าบอกว่าเป็นกรอบนะเป็นเฟรม ที่เวลาคุณจะมีทั้งแนวตั้งแนวนอนในการเอาไปทำการตลาด ก็จะรวมถึงคอร์สต่างๆด้วยนะครับ คอร์สต่างๆเนี่ยตอนนี้ยังอยู่ในการเริ่มต้นนะครับ คือรายละเอียดมันเยอะมาก ตอนนี้ผมอาจจะเอาเนื้อหามาใส่แบบให้พวกเราเนี่ยรู้ว่าจะดูเรื่องอะไรมาค้นหาจากในนี้ อันตรงนี้ยังเรียกว่าไม่ได้ทำมาเพื่อขายนะครับทำให้พวกเรารู้ว่ากลุ่มความรู้เนี่ยบางทีคุณไป search คุณ search ไม่เจอ ผม search เรื่องพวกนี้มาเยอะนะครับ ผมก็จะเอามาใส่ไว้ให้คุณเรียนในนี้ ตรงนี้ก็เลยทำให้เป็น Academy คือมีทั้งเครื่องมือนะครับ มีทั้งสินค้า มีทั้งคอร์สเรียน อย่างนี้จบไหมครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ